สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แล้วก็มาบอกช่วงจังหวะนะครับ ช่วงจังหวะที่ฉีดปุ๋ยเขียวเร่งต้นเร่งใบนะครับ เฮ็ดจั่งใดต้นมันสิใหญ่นะครับ ใบสิงามนะครับ การเจริญเติบโตดีในช่วงแล้งนะครับ ในช่วงที่เฮาปลูกเดือนธันวา เดือนธันวาครับ เดือนธันวา แล้วก็มาหาช่วงเดือนมกรานี่นะครับผม เพราะว่ามันจะเข้า 2 เดือนแล้วนะครับผม การฉีดเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เร่งต้นเร่งใบนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับ นะครับ การเจริญเติบโตของมันในช่วงนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นช่วงแล้งนะครับ หน้าดินแห้งคือกันนะครับ ปลูกในช่วงปลายฝนนี่ มันดีอย่างหนึ่งก็คือบอกง่ายๆว่าจะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าในร่องมันนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ แปนเอิดเติดนะครับ ดีนะครับ ถ้าผู้ใดปลูกถูกช่วงนะครับ ช่วงจังหวะนะครับ เวลาการไถปุ๊บนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินล้วนทรายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นดินล้วนทราย ตั้งแต่ปลูกมานะครับ บ่ได้ใส่น้ำจักเทื่อ บ่มีน้ำสูบมาใส่จักเทื่อนะครับ เป็นพื้นที่ของไฮ่นะครับ ปลูก แล้วบัดที่นี่นะครับ เฮ็ดจั่งใด การให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยคือเป็นการฉีดครับพี่น้อง แปลงนี้บ่ได้รองพื้นนะครับ แปลงนี้บ่ได้รองพื้น แปลงนี้เป็นการปลูกเสียบแล้วก็จะใช้วิธีฉีดนะครับ ฉีดปุ๋ยอย่างเดียวบำรุงนะครับ ฉีดปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ บอกง่ายๆว่าใส่ปุ๋ยน้ำฉีดอย่างเดียว ให้อาหารทางใบนะครับ ทางใบ ทางลำต้น ทางบนดินนี่แหละนะครับผม บ่ได้ให้อาหารทางดินนะครับ หรือว่าบ่ได้หว่านรองพื้น หรือว่าบ่ได้หยอดนะครับ แปลงนี้จะเป็นการให้ปุ๋ยโดยการฉีดอย่างเดียวครับ บ่ว่าจะเป็นเร่งต้นเร่งใบนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมมาบอกจังหวะในช่วงนี้นะครับ เร่งต้นเร่งใบนี่ก็คือ ฉีดปุ๋ยเขียว 2555 ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับผม เดือนกว่าๆ 2 เดือนเริ่มฉีดได้แล้วนะครับ ฉีดไปเลยทุก 7 มื้อนะครับ ฉีดรอบแรกเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราฉีดรอบแรกนี่ ประมาณอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน แล้วก็ 15 มื้อนะครับ 1 เดือน 15 มื้อ เว้าง่ายๆว่า 45 วันหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่เบิ่งว่ามันเฮาแทงยอดออกมาประมาณใดนะครับ จุดสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะฉีด 45 วันนะครับหรือว่าเดือนขึ้นมาหน่อยๆแล้วครับ เดือนขึ้นมาหน่อยๆละนะครับหรือว่าเดือนครึ่งนี่แหละนะครับก็ฉีดเร่งต้นเร่งใบนี่ก็คือโดยปุ๋ยเขียวปุ๋ยเขียวเนี่ยภาษาอีสาน ทั้งนี้เพิ่นเอิ้นปุ๋ยเขียวเนี่ย2555เพิ่นปุ๋ยเขียวนะครับปุ๋ยส่วนใหญ่จะใส่เป็นทุ่งเศรษฐีครับพี่น้อง ซื้อมันเป็นสิริมงคลนะครับเที่ยได้เป็นเศรษฐีนะเพิ่นนะครับ ก็คือบอกง่ายๆฉีดปุ๋ยทุ่งเศรษฐี2555ผสมน้ำยาอย่างรากฉีดลงไปเลยนะครับฉีดรอบแรกนี่ ถ้าสมมติว่าเขาฉีด15มื้อ สมมติว่าเขาฉีดวันที่15นะครับเขาก็นับไปอีก7มื้อนะครับ ให้ฉีดอีกเทื่อนึง เป็นการเร่งต้นเร่งใบได้ดีที่สุดนะครับผมเป็นการเร่งต้นเร่งใบ เร่งรากให้เพื่อแท่งออกนะครับฉีดทุก7วันก่อนนะครับฉีดสัก2เทีย แล้วก็จังเว้นมือ จังเว้นไปประมาณจัก10วันฉีด1ครั้งนะครับเดือนหนึ่งฉีดอีก3เทียนะครับฉีดไปจนครบอายุ3เดือนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวไปในตัวละนะครับเพราะว่าการฉีด ดูฉีดบ่อยนะครับต้นใหญ่ไว้ต้นมุกไว้นะครับในช่วงนี้จะบ่ค่อยมีปัญหาเลี้ยงหญ้าใน ร่องมันนะครับเหตุผล หญ้าบ่เกิดเลยครับพี่น้องเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย หญ้าในร่องมันเนี่ยบ่เกิดนะครับ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆสามารถดึงออกได้นะครับสามารถดึงออกได้ ถ้าเขาฉีดไปเรื่อยๆนะครับถ้าฝนลงมาปุ๊บ งาม ใหญ่ไวพุ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้บ่มีฝนนะครับเกือบ2เดือนแล้วก็ถือว่าโอเคครับต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ บางคนปลูกลำมันบ่ดีอาจจะนะครับอาจจะ บ่เกิด บ่งาม แต่ถ้าลำมันดีๆแซ่ลำมันดีๆคัดลำมันที่มาปลูกดีๆเตรียมไว้ดีๆ ก็บ่มีปัญหา การปลูกมันเดือน11ก็ดีคือกัน หัวใหญ่หัวดกคือกันครับพี่น้องหัวใหญ่หัวดกคือกัน แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกง่ายๆว่าหญ้าในร่องมันจะบ่มีปัญหาเลยนี่ครับ หญ้าในร่องมันจะบ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยนะครับเพิ่นปลูกแล้ว หญ้าในร่องมันนี่ เพิ่นปลูกแล้วมันบ่ค่อยเกิด นี่คือเดือน11นี่คือปลูกแล้วหญ้าบ่ค่อยเกิด แล้วก็ ข้อเสียของมันก็คือถ้าลำมันบ่ดี มันก็บ่เกิดนะครับผม เพิ่นว่ามันบ่ดก บ่แม่นครับเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับน้ำยาเร่งรากแซ่ลงไปนะครับน้ำปุ๋ยเขียวแซ่ลงไป นะครับผสมใส่น้ำ ผสมใส่น้ำ แช่ไว้หมักไว้30 นาทีเอาขึ้นใส่กระสอบไว้หมักไว้จัก2 คืนครับพี่น้อง นะครับ ตาจะแตกนะครับนอตาจะแตกอากลากขึ้นมานะครับเอามาเสียบนะครับ มาเสียบภายในระยะเวลาแค่บ่เกิน1 สัปดาห์ก็แตกออกเบิดแล้วนะครับพี่น้อง อบเพิ่นไว้ซะก่อน รู้สึกว่านะครับรู้สึกว่าถ่ายคลิปอยู่นี่ฝนจะตกลงมาอยู่ครับพี่น้อง ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ดีนะครับฝนตกลงมานะครับที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันที่25 26นะครับเดือนมกราคม 2567นะครับมื้อนี้ผมมาถ่ายตอนเช้านะครับในไร่ในสวนนี่รู้สึกว่าฝนตกลงมาแล้วนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีฝนตกในช่วงระหว่างที่ถ่ายคลิปมันแล้งนะครับเป็นฝนแรกนะครับเป็นฝนแรกของเดือนของปี67ของเดือน มกรานะครับผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิถ่ายไปพร้อมน้ำฝนนั่นแหละบ่ได้ย่านนะครับ ครับก็คือว่าง่ายๆว่าในช่วงนี้ก็คือถ้า ช่วงแรกเนี่ย เราต้องฉีดน้ำปุ๋ยนะครับฉีดเร่งต้นเร่งใบนะครับ เร่งต้นเร่งใบการเจริญเติบโตจะดีถ้าฝนตกลงมาลักษณะนี้ครับพี่น้องเนี่ยคือฝนผมถ่ายอยู่เนี่ยฝนเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับฝนเริ่มตกมาเนี่ยเขาฉีดไปแล้ว จาก การให้เขาฉีดสะสมไปในดินนี่คือบอกง่ายๆมันล่วงลงไปในดินนี่ รับรองว่าฝนตกแค่ หนึ่งครั้งนะครับผ่านไปมือสองมือเขียวพึบขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ยคือบอกง่ายๆว่าเฮา เตรียมพร้อมในการเฮากับบำรุงไปเรื่อยๆนะครับบำรุงไปเรื่อยๆการเจริญเติบโตมันดีนะครับปุ๋ย2555คือปุ๋ยเขียวนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งคือปุ๋ยเขียวฉีดปุ๊บนะครับบ่เกิน7 มื้อเขียวปั๊บนะครับเขียวงามนะครับ ผสมน้ำยาเร่งรากให้รากยาวหัวกับสียาวสีใหญ่นะครับเพราะว่ามันมีธาตุอาหารหลายตัวได้บ่มันว่า น้ำยาเร่งรากเนี่ยเอาไว้แต่แซ่อย่างเดียวนะครับ น้ำยาเร่งราก ผมใส่ของเพชรดำนะครับของเพชรดำสูตรนะครับ สูตรเร่งราก บางคนว่าเพชรดำมีหลายสูตรแม่นครับมีหลายสูตรเอาสูตรเร่งรากตัวเนาะ เวลาเอามาเสียบเวลาเอามา แซ่ลำมันก็เอาสูตรเร่งรากต้องคิดเอาสูตรระเบิดหัวมาแซงเลยครับ นะครับ บางคนก็ถามนะครับบางคนคอมเมนต์มาถามมาสูตรไหนจ้าสูตรไหนครับเอาสูตรเร่งรากครับสูตรเร่งรากนะครับ เอามาแซ่ลำมัน แซ่ทอนมันอย่าไปเอาสูตรระเบิดหัวมาใส่นะครับ ฟังให้จบอย่าขามโฆษณาเบิ่งให้ผมนำแน่นะครับเพื่อมันการสนับสนุนช่องนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนช่องก็มีปุ่มขอบคุณอยู่นะครับผม มีปุ่มขอบคุณอยู่นะครับสื่อรูปหัวใจให้แน่นะครับส่งมาให้นะครับก็เป็นการขอขอบคุณหลายๆนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องน้อยๆนะครับของผมที่ ผมเฮ็ด แล้วก็ เอาประสบการณ์ที่แชร์มาให้นะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟัง แล้วก็ให้พี่น้องได้เฮ็ดได้ปฏิบัติตามสำหรับมือใหม่นะครับเด้อนะครับเนี่ยครับน้ำฝนเริ่มตกลงมานะครับเริ่มเห็นน้ำฝนแล้วนะครับที่อยู่น้ำใบนะครับ เป็นเม็ดน้อยๆนี่นะครับเป็นเกล็ดน้อยๆนี่คือน้ำฝนนะครับพี่น้องเด้อเป็นฝนแรกนะครับเป็นฝนแรกของปี67ครับฝนฟ้า เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่ฝนตกลงมามื้อนี้นะครับ หลังที่เขาฉีดไป มันเขางามแน่นอนครับ ก็ มื้อนี้นะครับก็มาบอกจังหวะช่วงฉีด ปุ๋ยเขียว 2555 บวกน้ำยาเร่งราก อายุมันเดือนกว่าๆ บางคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่า 2 เดือน ฉีดได้บ่ ฉีดได้ครับ บางคนหัวตะพลิกเข้ามา มาเห็นนะครับ ฉีดได้ครับ ฉีดได้ไปจนฮอดอายุ 3 เดือนเด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งเปลี่ยนสูตรบาดนี้นะครับ ฉีดเร่งต้นเร่งใบนี่นะครับ ผสม 25 55 ผสมน้ำยาเร่งราก ปุ๋ยเกล็ด 25 55 หรือว่าปุ๋ยเขียวนี่ใส่จัก 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนแกงนะครับ พูนๆ นะครับ ผสมเข้าไปในถังน้ำ 20 ลิตรนะครับ 2 ช้อนแกง 2 ถึง 3 ช้อนแกงนะครับ บวกน้ำยาเร่งราก ฝาเพิ่นนะครับ ฝาเปิดนะฮะ ใส่ไปจักสองฝาสามฝานะครับ ผสมเข้าไปแล้วก็นำมาฉีดครับพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตร เบิ่งให้จบครับพี่น้อง นี่คือส่วนผสมที่ อัตราส่วนที่ผมผสมฉีดอยู่ตลอดนะครับ ฉีด เอาถังมาฉีดแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ ผสมแล้วก็ฉีดได้เลยนี่ครับ คืออัตราส่วนที่เหมาะสม อย่าไปใส่หลาย อยากให้มันงามหลายไปใส่หลายใบมันสิไหม้ครับ ถ้าใส่หลายเกินไปมันก็บ่ดีครับพี่น้อง ใส่บ่ให้เกิน 2 ถึง 3 ช้อนนี่ละนะครับ 2 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนพูนๆ นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เพราะว่าฝนเพิ่นเริ่มลงมาหนักนะครับ มีตกลงมาแฮงแน่แล้วนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากนะครับ ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนช่องก็มีปุ่มขอบคุณรูปหัวใจอยู่นะครับ พี่น้อง ก็ซื้อรูปหัวใจนะครับ ส่งซอยส่งเสริมนะครับ ทางช่องได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ